โอเคมาละถ่ายแล้ว
อ่ะ โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์เกมรีวิวนะเรามาอยู่ในแคมของ SDGR นะฮะกับเกม
มา
Killing Floor
ตากูพูดบ้างสวัสดีครับผม UncleT คนเดิมนะครับโอเคมาอยู่กันแคมป์ของ UncleT นั่นเองไปเลย
กดสิมึง
Welcome to family.
ทำถูกฟัน
ตื้อดื้อ
โอ้ยโอ้โห
มันเล่นไงวะเนี่ย
เฮ้ยกระสุนกระสุน
อ่ะเราลืมพูดก็ตอนนี้เราก็อยู่กับ UncleT แล้วก็นายเคนหมวยแล้วก็พี่ไบร์ทนะ
ว่าไงจ๊ะ
เอ้ยยอ กดวิ่งไงวะเนี่ยวิ่งได้ปะเนี่ย
วิ่งไม่ได้
ยังไม่ได้เกมนี้ไม่ได้
Don't forget about me, boys. Come and find me.
ระดับ normal นะฮะ กี่ wave ครับผมกี่ wave 10 wave นะฮะ
เอฟนี่เป็น normal อยากจะเล่น
เช่นแบบ
อ้าว
อ้าวไปหนึ่ง
เฮ้ย
Wait up, new mag in.
ถ้าระดับท้ายผมไม่ว่าเลย
มา โอ้ยโดนได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
Wait up, new mag in.
เฮ้ย เก็บหมด
ไม่มีหลัง
โอ้
Assault Rifle ใช่ไหมวะอ๋อ
รับเป็นขำ
Lever Action Rifle
You've nearly got the world. I want you close, babe.
แล้วคนอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ชั้นใต้ดินครับ
อยากเห็นไม่เอา
เบอร์เซอร์เกอร์กับ
เอ้ยเด็ดถนน
ฮะว่าไง
เรียบร้อย
ไอ้เต้ ยตายแล้ว
I like the big ones,
กด Q ฮิวดิ
ฮะ
don't you?
กด Q กด Q
กด Q ฮิวครับ
โอเค แหมใช้ได้อยู่เนี่ย
ทั้งพ่อทั้งแม่
สวัสดีครับ
ทำไมบังคับยากมันได้เล่นนาน เฮ้ย ขายบุบปับทิ้งแม่ง
ไม่มีอะไรใช้บ้างเนี่ยโอ้ช็อตกันของชอบเลย
ซื้อนะมา โอเคชิงชิงไปละ ตุ๊กแกกันร้องจ้างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมเสียงกลองมันดังๆแสบๆหูเสียงแตกๆใช่หน่อยจ้ะ
โอเค โอเคผมเอาพูดทางใหม่ก็ได้อะ
เออเสียงดีขึ้นเยอะ
แหมเสียงใสขึ้นเยอะ
พี่ก็อยากพูดห่างนะแต่รู้ไหมทำไม
ฟ้าใสหัวใจใสปิ๊งอ่ะ
มันเป็น ผู้ฟัง
เออ หรือเปล่าเมื่อกี้ผมเอาไม้จ่อปากเลยอะ
โอ้โห
Balls up, boys.
นะ
รักใหม่มากโอ้ยทำไมมันเดินแล้วมันเด้งๆอะไร
ตอนนี้ปิงของนายเคนเยอะสุดนะเนื่องจากบ้านมันฝนตกเนี่ยก็ไม่ค่อยดีใช่ป่ะ
Do a good job, and I'll be waiting.
108 โอ้ตายเถอะ
มารอโหลดซีนายค้างไว้
ไปเลยไปเลย
เป็นโอเคเออใครช่วยกดวะ
First one
I found some ammo
First one
ดีครับ ผมพูดไมค์ไม่ได้นะเนื่องจากผมปิดไมค์ไว้เพราะว่าเวลาเล่น Resident Evil มันต้องปิด
I'm reloading. Cover me.
เหมือนกันนั่นแหละนะ
Stay sharp.
ไหนทางไหนนะทางไหนตอนเนี่ย
Oh crap, they hop too.
แกแค่
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เต็มเลย มีปืนของคุณผมมีหับ
แบงแบง
ก็พอแล้ว
แบงแบง ข้างหลัง
แบงแบง
ผมมีปืนของผมผมมีปืนของคุณผมมีคันของผมก็พอแล้ว
โอ้ใครมาแว้นหน้าบ้านกูเนี่ย
มันได้ยินเสียงเลย
ได้ยิน
โอ้โห
ต้องการระยะที่ดูเอาไม่ถูกไม่เก็ตไม่เอาแล้ว
คุณมีจูนคุณ
จะรอไปด้วย
มีโอ้ยผมแล้ว
I'm trying to heal you, not shag you.
ไอ้ยี่แคมป์อยู่คนเดียวโคตรสบาย
ไปตามพี่ไปไหมตามพี่ไป
To me?
อย่าตามมาไม่เอา
ซึบ เป็นการฉีดที่เท่มากเลยเนี่ย
ดูคิวพี่ดิ
Reloading!
ผมก็ที่สามแล้ววะ
ที่สองแล้วมึงอะ เฮ้ยเคนปิงขึ้นแล้วอะไปเคนปิงดีแล้วอะ
โย
ดีแล้วเป็นดีแล้วเป็น
แบงค์
จุบ
ไอ้สัตว์ใครมันยื่นไป
อะไรวะเนี่ย
เต้ยมาเนี่ยเต้ยมาเนี่ย
I like the big ones, don't you?
อย่าบังนะ
I'm trying to heal you, not bloody tickle you.
มึงอะตัวบังเลยไม่ต้องพูด
Wake me up, wake me up, wake me up, let you come back, come on.
สองเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยกระสุนปี เฮ้ยนี่
เฮ้ยไม่ได้ฮะเราพูดหยาบไม่ได้ นะครับ
ได้ครับไอ้สัตว์
You're joking, right?
ไอ้ซ่านน้ำมันหมด
เก็บตังค์เนี่ย
เฮ้ยเพื่อความเมต ดูนี่
โอเคพร้อมพร้อม
เอาพอดี
นี่ดูนี่ เล่นด้วย
ทำไมโพสต์
เย็ด
มีคนทักธนกรบอกเล่นด้วยบอกเต็มแล้ว
<laughs>
ก่อนมึงช้าไปแล้วล่ะ
ธนกร เอ้ยเปลี่ยนใจไปซื้อคาตานะเหมือนเดิมดีกว่า
ใช้น้ำปันช้าไหมล่ะ เดี๋ยวเสียงหมด
Found some ammo.
That's some good stuff I sold you.
เอ้าไอ้ ภูก็มาไอ้เหี้ย
Put it to good use.
ไอ้ภูก็
คุย
ทีนี้นะเสียงขอโอ้ยอยากเล่นด้วยผมชวนไม่เคยจะเล่น
เห็นเล่นอยู่สองคน โอ้หล่ะสองคนหล่ะคุยกับใครอ่ะ
อายิงฟังแซ่
อ๋อ
ไอ้เต้ไม่คุย